ลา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 ชอบเลย เห็นบอกมีงานต่อ ผมไม่กลัวหรอกผมเล่นอยู่นี่เฮ้ย ตายแล้ว เมื่อกี้ยังนั่งอยู่ตรงนี้เลยน้องมาลาชาลีและกัณหาหายไปไหนแล้ว น้อย องค์พระเวสสันดร ชะลอยว่ากลัวลูกรักจะมีภัยเลยแกล้งขยิบหูขยิบตาให้ลูกหนีไป เจ้าข้าเฮ้ยเจ้าข้าเฮ้ย องค์พระเวสสันดร พกมือถือสากปากถือศีลให้เช้าคืนสายให้บ่ายคืนเย็นองค์จะยกลูกรักให้กับเราเพราะเราเผลอสักหน่อยแกขยิบหูขยิบตาให้ลูกหนีไปเจ้าข้าเฮ้ยแบบนี้ไม่น่านับถือใช้ไม่ได้
เจ้าพามเอ๋ย เจ้าพาม
ผู้เจ้าข้า
สติ
มี
ใจเย็นๆ
แต่ไม่เต็ม ไม่เต็มหรอก มีบ้าแดดเฮ้ยไอ้เด็กข้างหลังเบาๆหน่อย มันเล่นกันไม่เต็มใจทั้งเพศเลย
เจ้าพาม
ผู้เจ้าข้า
รอสักครู่หนึ่งเถิด
กี่นาที
ไม่นาน
บอกก่อนไม่งั้นไม่อยู่
ไม่เกิน30 วิ
ขอครึ่งหนึ่ง
15
ครับ คุยง่ายอยู่แล้ว คนกันเอง
พระเจ้าเวสสันดรจึงลงจากอาสมเดินตามหาชาลีกัณหาจนทั่ว โถนี่เป็นความฉลาดของลูกเราทั้งสอง ชาลีกัณหาเดินถอยหลังลงสู่สระโบกขรณี เอาใบบุษบงมาบังเกสีเอาพระวารีมาบังตัว พระเจ้าเวสสันดรจึงกล่าวกับลูกรักทั้งสองว่าชาลีกัณหาลูกรักของพ่อ ถ้าชาลีกัณหาอยากให้พ่อสำเร็จพระโพธิญาณ ชาลีกัณหาจงขึ้นมาจากสระโบกขรณีเถิดลูกเอ๋ย
พระชาลี กุมา ฟังพระบิดา ท่านตรัส ให้แน่นในอก อึดอัด บิดา ท่านตรัส หลายครั้ง
ไหนวะ
จึงหัน มาชวน น้องกันหา เจ้าอย่าซ่อนหน้า เลยนะน้อง ถึงเราต้องยอม เสี่ยงตาย ไม่ยอม
ชาลีกัณหาขึ้นมาจากสระโรคธรณีมาถึงหน้าพระอโศก ชาลีเอ๋ย
พะยะค่ะ
เจ้ารู้จุดประสงค์ของผางเฒ่าแล้วใช่ไหมว่าเขามาต้องการอะไร
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
ถ้าวันนี้พ่อมีอะไรจะบอกกับชาลี ชาลีจะโกรธพ่อไหมลูก
ไม่โกรธพะยะค่ะ
ถ้าชาลีไม่โกรธพ่อชาลีจำคำพ่อไว้ สิ่งที่ผางเฒ่าเข้ามาก็คือต้องการเจ้าไปเป็นทาสทาสีทาสา ชาลีมีอะไรจะสั่งถึงแม่มัทรีไหมลูก
ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้ชาลี ได้เกิดมาเป็นลูกของเสด็จพ่อเวสสันดร และเสด็จแม่มัทรี ทุกชาติ ทุกชาติไปพะยะค่ะ
ขอสิ่งที่ชาลีอธิษฐานจงประสบผลสำเร็จเถิด กัณหาและลูกเอ๋ย กัณหามีอะไรจะสั่งถึงแม่มัทรีไหมลูก
สาวนาตามใจ มันยังรักลูกของมัน เสด็จพ่อใจร้ายเสด็จพ่อไม่ได้รักกัณหาแน่ เกิดชาติหน้าฉันใด ขออย่าให้กัณหา กลับมาเป็นลูกของเสด็จพ่ออีกเสด็จพ่อใจร้าย
กัณหา เจ้าถึงอธิษฐานเพื่อขอเกิดร่วมชาติกับพ่อ ไม่เป็นไรลูกเอ๋ย ชาลีกัณหาฟังคำพ่อ พ่อจะขอตั้งค่าตัวชาลีด้วยทองคำบริสุทธิ์ 1,000 ตำลึงทอง กัณหาที่นาน้องช้างม้าวัวควายโคขุนมฤคีทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองยอรอ พร้อมท่าทาสีทาสา ถ้าวันใดมีกษัตริย์เมืองใดใจบุญไถ่ตัวเจ้า วันนั้นชีวิตเจ้าทั้งสองจะได้กลับมาเป็นไทยได้เป็นทาส เจ้าพราง
พุทธเจ้าค่ะ
นี่ไงชาลีกัณหาลูกของเราตามมาให้แล้ว
ขอบพระทัยพุทธเจ้าค่ะ ไปได้เลยไหม ไปได้เลยเปล่าฮัลโหลฮัลโหลสายหลุด